เอาตรงนี้แหละ
สวยงามมากครับในส่วนนี้ ผมก็หามุมที่จะเก็บภาพแล้วก็ให้ ยอด เจดีย์นี้ให้สุดนะครับ แล้วก็ได้ภาพของพระนอนไปด้วยนะครับ นี่ฮะสำหรับวัดใหญ่ชัยมงคล อยุธยานะครับผม เดี๋ยวติดตามมาต่อครับว่าผมจะพา FC แฟนคลับไปดูในโซนไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามมาต่อครับ ก็โอเคครับ FC ครับตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากส่วนที่ ถ่ายตรงพระนอนนะครับ แล้วก็ เห็นรูปเจดีย์นะครับ คราวนี้เราจะมาเดินเข้าไปดู ในส่วนของเจดีย์นะครับ ที่มีประชาชนเข้าไปกราบไหว้ในส่วนเจดีย์ด้านบนนู้นนะฮะ เจดีย์จะซ้อนกันอยู่นะครับ FC นะฮะ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วผมก็จะเดินให้รอบในส่วนที่เป็น เจดีย์เก่าวัดเก่านะฮะ FC เดี๋ยวมาดู ภาพจำลองกันก่อนครับ นี่ฮะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ รูปแบบสันนิษฐานนะครับ คือ ทำออกมาตามในส่วนของวัตถุโบราณก็คือเจดีย์ที่เก่าแก่แล้วนะครับ ก็จะทำ จำลองออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบน เจดีย์ใหญ่ข้างบนเลยครับ เจดีย์เก่า ก็โอเคครับผมในส่วนนี้ผมก็กำลังเดินนะครับ พา FC แฟนคลับขึ้นไปดูในส่วนของเจดีย์ที่มีประชาชนขึ้นไปกราบไหว้กันนะครับ ในส่วนที่ภาพกระตุก หรือไม่นิ่งนะครับ ก็ต้อง ขอโทษ FC แฟนคลับด้วย เพราะว่า ใช้โทรศัพท์เป็นตัวถ่ายวิดีโอนะครับ ก็อาจจะไม่นิ่งนะครับ FC
เซเว่นพอดีเลยอ่ะเซเว่น ได้พี่ เดี๋ยวให้คนอื่นถ่ายให้ เดี๋ยวมาครบก่อน
นี่ ในส่วนนี้ก็ จะให้ประชาชนนะครับขึ้นไปกราบไหว้ ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะมีพระพุทธรูปหรือพระที่อยู่ข้างบนนู้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพร้อมกันว่าจะเป็นยังไงและสวยงามแค่ไหนนะครับ FC นะครับ ตามมาเลยครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับช่องคนอีสานไกลถิ่นนะครับ ก็มาเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับวัดใหญ่ชัยมงคล ที่อยู่อยุธยาแห่งนี้นะครับ FC
มาแล้วมาแล้ว
จะจำเลยนะ จำ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ FC ครับ ก็โอเคครับ FC แฟนคลับครับ เดี๋ยวตามขึ้นไปด้วยกันนะฮะ ก็ เป็นครั้งแรกของช่องคนอีสานไกลถิ่นนะครับ ที่ เดินทางมาที่วัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยาแห่งนี้นะครับ FC เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้วยกันว่าข้างบนจะ มีอะไรบ้างและสวยงามไหมหรือแค่ไหนนะครับ FC ตามมาเลยครับ ไปทางไหนตรงนี้ตอนนี้นะครับไปทางนี้ อันไปนี่นะ พอขึ้นมาแล้วนะครับ FC ก็จะเป็นสามแยกนะครับ เป็น เดินขึ้นไปด้านตรงได้แล้วก็ แยกออกมานะครับ มีสองฝั่งแยกนะครับ ซ้ายขวา ก็สำหรับบันไดที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเป็นสามแยกนะฮะที่แยกขึ้นด้านขวาและด้านซ้ายครับ ก็จะมาเป็นระเบียงด้านบนนี้เดินรอบ ตัวของเจดีย์ด้านบนนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นทางเดินรอบด้านบน เนี่ย ก็สามารถที่จะเดินรอบเจดีย์ด้านบนได้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในว่า ตรงบันไดที่ขึ้นตรงไปว่า ด้านในจะมีอะไรบ้างและจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวติดตามครับ FC ครับ ก็โอเคครับแฟนคลับตอนนี้ผมก็ลงมาจากระเบียงที่เดินรอบ ตัวเจดีย์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาขึ้น บันไดด้านตรงนะครับ ว่าด้านใน ของเจดีย์นี้จะมีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ พอเราเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมี เป็นพระพุทธรูปนะครับ FC เนี่ย ปางต่างๆที่ ตั้งอยู่นะครับ มี1 2 3 4 5 6 7 8 มีอยู่8องค์นะครับ พระพุทธรูปนะครับ FC เดี๋ยวผมพาเดินดูนะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ FC ในส่วนของ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของเจดีย์นะครับ ก็จะมี เป็นบ่อลึกลงไปนะครับ แล้วก็จะมี หลุมด้านล่าง เพื่อจะให้ประชาชนโยนเหรียญลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้โยนเพื่อให้ลงบ่อที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับ สีดำๆนะ ก็จะพยายามซูมให้ FC ได้เห็นนะในส่วนนี้ สีดำที่เห็นอยู่นะครับ FC เป็นหลุมข้างล่าง แล้วก็โยนเหรียญลงไปจากด้านบนนะครับ เพื่อจะให้ลงไปในส่วนนั้นนะ โอเค FC ครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ก็คือสรุปด้านบน ของเจดีย์ใหญ่นะครับที่เรามองเห็นจากด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับ FC ก็จะมีบ่อด้านตรงกลางของเจดีย์นะครับ ก็ให้ประชาชนได้โยนเหรียญลงไปแล้วก็จะมีหลุมตรงกลาง ของบ่ออีกทีหนึ่งด้านล่างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปมีอยู่8องค์นะครับแล้วก็จะมีประชาชนนะครับ กราบไหว้แล้วก็สวดมนต์นะครับหน้า พระพุทธรูปนะครับ ก็โอเคครับ FC ก็กำลังจะเดินทางกลับลงไปนะครับ อากาศร้อนพอสมควรครับด้านในครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับลงไปด้านล่างนะครับผม จากเจดีย์ด้านบนนะครับ ก็สำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ อยุธยานะฮะก็เป็นจุดที่2แล้วนะครับที่เราเดินทางมานะครับจุดแรกคือวัดตะโกนะครับไปกราบหลวงพ่อรวยนะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นวัดที่2นะครับ คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ FC เป็นจุดที่2นะครับที่เราเดินทางมาวันนี้นะฮะ สำหรับ ช่องคนอีสานไกลถิ่นก็จะพยายามเก็บภาพเก็บบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับกลับไปให้ FC แฟนคลับได้ดูกันนะฮะเท่าที่จะทำได้นะครับ FC ครับ ที่ได้ยินนะครับคือเสียงกลองนะครับ FC เสียงกลอง ตีกลองนะครับฉันเพลนะครับ FC ครับ <sighs> ก็โอเคครับตอนนี้ เราลงมาถึงด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ การที่ขึ้นไป ดู ด้านบนของเจดีย์นะครับผม ก็คือสรุปคือมีความสวยแบบขลัง อยู่เพราะว่า ความเก่าแก่ของสถานที่นะครับ FC ในส่วนนี้ ก็หลังจากที่ผมขึ้นไปนะผมมองเห็นในส่วนด้านหลังอีกเป็นพระ รูปสีขาวเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บบรรยากาศส่วนนั้นให้กับ FC แฟนคลับได้ดูกัน คือรวมในคลิปเดียวกันไปเลยนะครับ FC เดี๋ยวติดตามครับผม ก็หลังจากที่เดินลงมาเรียบร้อยนะครับจะไปสู่หลวงพระพุทธรูปสีขาวนะครับ FC โอเคครับเดี๋ยวเดินตามผมมาเลยครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับในการเดินทาง ก็มีอุปสรรคบ้างครับคือตอนเช้านะครับ ตอนเช้าเลยที่เราออกมาตอน ตี 5:30นะครับที่เราออกมานะครับ
วันละ 4 รอบประชุมต่อให้หยุดยังต้องเข้าประชุมเลย
ก็ออกมาจากปากเกร็ดนะครับ FC ปากเกร็ดฝนตกมากตกหนักจริงๆจนถึงวังน้อยเลยนะครับเมื่อเช้าที่เราเดินทางมานะครับ ก็หลังจากที่ พ้นจาก วังน้อยนะครับ เข้าสู่เขตพื้นที่ อำเภอหนองแค อำเภอหนองแคนะครับที่จะไปอำเภอภาชีเพื่อที่จะไปวัดตะโกนะครับ ก็ปรากฏว่าปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ FC จากฝนที่ตกหนักมืดครึ้มตลอดระยะทางที่เดินทางนะครับเปียกกันมาก็โชคดีที่ว่าได้ใส่ ชุดเสื้อกันฝน เลยโชคดีไปนะ FC ก็ หลังจากนั้นนะครับพอมาถึงในส่วนของ พ้นจากวังน้อยมาในส่วนของบางแค หนองแค ก็ ปรากฏว่า โชคดีครับ มีแดดแล้วก็ไม่มีฝนนะ FC ในส่วนนี้ แล้วก็มาไหว้ หลวงพ่อรวยวัดตะโกเรียบร้อยนะครับ ขอพรท่านเรียบร้อยแล้วก็เดินทาง มาสู่วัดใหญ่ชัยมงคล ในอยุธยา เป็นแหล่งที่สองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่จบเพียงแค่นี้ครับเรายังมีโปรแกรมที่จะเดินทางไปต่อ ก็รอลุ้นว่าเราจะ ไปเก็บคลิปแล้วก็ภาพบรรยากาศ ในแหล่งท่องเที่ยวส่วนไหนมาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามกันนะครับ ติดตามต่อครับ FC ครับ นี่ครับ FC ครับในส่วนที่ผมพูดถึงนะครับพระพุทธรูปสีขาว นี่คือด้านหลังของเจดีย์นะครับ แต่ก็ยังไม่สุดปลายเจดีย์อยู่ดี สวยงามมากครับ นี่ฮะ FC ครับ สุดยอดจริงๆสำหรับวัดใหญ่ชัยมงคล ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ที่ยังไม่เคยมา และสนใจที่อยากจะมานะครับ เดินทางได้เลยครับผมใช้มอไซค์นะครับในการเดินทางใช้มอเตอร์ไซค์นะครับจากปากเกร็ด ผมใช้มอเตอร์ไซค์จากปากเกร็ดนะครับเดินทางไปที่อำเภอภาชีวัดตะโกแล้วก็ย้อนกลับมาที่อยุธยานะครับ ขอแค่ใจถึงครับก็ไปถึง FC เดี๋ยวเราจะ พา FC ไปเก็บภาพบรรยากาศในส่วนของพระพุทธรูปสีขาวนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันในส่วนของวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้นะครับผม สวยงามครับแล้วก็มีมนต์ขลังอย่างมากเพราะว่าเป็น สถานที่ โบราณ เก่าแก่นะครับในส่วนของวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ครับ FC เดี๋ยวสุดท้ายเราจะมาถ่ายรูปเก็บภาพ ของพระพุทธรูปสีขาวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกัน เพื่อที่จะเดินทางไปต่อ จุดท่องเที่ยว จุดต่อไปครับ คือถามว่าผู้คนประชาชน เข้ามาเยอะไหมเยอะนะครับผมเยอะ แต่คือพื้นที่เขากว้างใหญ่นะครับ แล้วก็โซนที่จะให้ประชาชนได้เดินดูก็หลายที่หลายจุดนะครับ FC ในส่วนนี้นะครับ คือ ใช้คำพูดอธิบายไม่ได้ครับ ถ้ามาแล้วจะรู้สึกว่า คุ้มค่าในการเดินทาง คุ้มค่าในการที่ได้มา ถึงแม้จะเป็นที่ สถานที่เก่าแก่ นะครับโบราณแต่ก็มีความสวยงามและก็ความขลังอยู่ในตัวนะครับ FC ในส่วนนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ตัวเองครับ คืออยากจะมาแล้วก็มานะครับ ถ้าใจถึง ก็ต้องไปถึงครับ ก็โอเคครับ FC ครับเนิ่นนานพอสมควรกับการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคล อยุธยาแห่งนี้นะครับสำหรับช่องคนอีสานไกลถิ่นก็เหมือนเดิมครับฝาก FC แฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องถ้าดูแล้วชอบนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ